สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับหลังจากคนไทยดูคลิปของสาวลาวคนหนึ่งที่บ่นเรื่องไฟดับไฟแพงแล้วก็น้ำไม่ไหลเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการคอมเมนต์
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แล้วก็มีการคอมเมนต์เป็นภาษาไทยในเชิงบูลลี่ด้อยค่ารัฐบาลสปปลาวบ้างประเทศลาวบ้างนะครับประชาชนคนลาวบ้างเนี่ยคนลาวนะครับเขาก็เลยโพสต์ตั้งคำถามชาวลาวด้วยกันนั่นแหละครับว่ารู้สึกอย่างไรนะครับที่เออประเทศไทยคนไทยไปว่าเขาไปโจมตีเขาไปด่าเขานะครับเพราะเขามองว่าไอการไฟดับนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะมันก็มีในทุกๆที่ครับเพื่อนๆรัฐบาลของเขาก็แก้ปัญหาอยู่นะครับเพื่อน <laughs> ตายเลยมันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับกูก็บอกแล้วบอกอีกนะครับว่าสปปลาวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างหัวมันไปยุ่งกับมันทำไมครับไปเสียรู้นะครับไอ้พวกสื่อที่มันอาจจะเป็นสื่อของลาวก็ได้นะครับก่อนหน้านี้ก็เออใช้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยภาษาลาวนะครับภายหลังอยู่ๆก็โผล่มาเป็นผู้ไทยซะอย่างนั้น <laughs> ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้ และคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคอมเมนต์ของชาวสปปลาวที่มาด่าประเทศตัวเองด้วยภาษาไทยส่วนนะครับมันก็อาจจะมีชาวลาวก่อนหน้านี้ที่อพยพมานะครับถือบัตรประชาชนเป็นคนไทยเนี่ยนะครับเพื่อนแต่ก็ยังใฝ่ลาวไปบูลลี่ด้อยค่าให้เขาเกลียดชังเราเฉยเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีแค่คนไทยบางส่วนเท่านั้นที่อาจจะใฝ่สาวลาวอยากไปเที่ยวลาวอยากได้เมียลาวสนใจในประเทศลาวไปคอมเมนต์เนี่ยยังไม่พอ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับโอ้โหคราวนี้มันก็ไปเข้าทางตีนของสปปลาวเขาสร้างปฏิบัติการ ไอ โอ เกลียดชังคนไทยนะครับเพราะปกติคนลาวเนี่ยเขาก็เกลียดชังเราจากตำราแบบเรียนที่เขาเนี่ยปลูกฝังมาในสมองอยู่แล้วนะครับคราวนี้หนักกว่าเดิมอีกเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆคุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าคอนเทนต์เหล่านั้นอ่ะมันไม่ใช่ปฏิบัติการ ไอ โอ ลาวนะครับเป็นไปได้เนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันนะครับเพราะทางลาวเนี่ยนะครับเพื่อนเขาใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ ในการดันช่องนะครับให้มันขึ้นฟีดครับเพื่อนๆคุณจะเห็นได้คลิปสาวลาวบ่าวลาวนะครับโอ้โหแม่งโผล่มากันเพียบเลยแม้แต่การมาอวยลาวกันเองนะครับเพื่อนๆยังโผล่มาเลยครับเพื่อนๆแหมการที่บอกว่าลาวพัฒนากว่าดีกว่าไอ้นั่นกว่ามีรถไฟความเร็วสูงกว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ หมดส่วนนะครับไอ้พวกที่มาอวยประเทศไทยเนี่ยมันทำให้คนลาวเนี่ยเกลียดเราครับเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะเหมือนเอาไปเปรียบเทียบเขาไอ้พวกนี้เขาไม่ชอบการเปรียบเทียบแต่ถ้าหากว่าเขาเหนือกว่าเนี่ยเขากล้าเปรียบเทียบนะครับเกทับเราเลยนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับหลักปกครองของคอมมิวนิสต์เขาใช้จิตวิทยาครับเพื่อนๆการที่เขาทำคอนเทนต์มาด่าประเทศตัวเองแล้วให้คนไทยและคนลาวไปพิมพ์บูลลี่ด้อยค่าดูถูกเหยียดหยามเขาด้วยภาษาไทยเนี่ย มันสร้างความเกลียดชังนะครับให้กับคนลาวมาเกลียดเราโดยไม่มีเหตุไม่มีผลครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับจะเป็นไปได้นะครับมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันครับเพื่อนๆเกิดเป็นคนไทยหรือคนลาวมาเกิดเออถือบัตรประชาชนคนไทยเนี่ยก็อย่าทำตัวโง่กว่าชาวลาวครับ ลาวเนี่ยมันลำบากจะตายก็ให้มันทำงานแบกหามให้มันค้ามันขายไปนะครับไม่ใช่ให้มันทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็มานั่งเก็บยอดวิวมีรายได้มากกว่าไอ้คนที่เข้าไปชมอีก <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนและพอมันมีเงินมีทองเป็นยังไงครับโอ้มันก็แหมมองเรากระจอกไงครับเพื่อนๆ เขาทำไมโง่ขนาดนี้เช่นเคยฟังพวกความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมินก็จะหูไปนาวตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสียเห็นที่หนึ่งแค่ไฟติดดับมันบ่ได้ยาก
ความคิด
แต่กลับว่าวให้สปปลาวสงสัยประเทศไทยบ่เคยไฟดับ <laughs> เฮ้ยมีไฟดับเหมือนกันนะครับไอ้ดับดับติดติดนี่เป็นเรื่องปกติครับเพื่อนๆแต่คนที่ไปตกตะลึงหรือไปด่าเขาเนี่ยก็งงไปว่าเขาทำไมนะครับบอกก่อนนะครับว่าคนลาวเนี่ยเขาก็เกลียดรัฐบาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เกลียดพวกเราด้วยนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนว่ากูก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่ามันสับสนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะมันถูกล้างสมองมาแบบนี้ครับเพื่อนๆเพราะชีวิตของพวกเขานะครับมันน่าสงสารน่าเห็นใจครับเพื่อนๆบางคนงงเฮ้ยแอดมึนแหมมึงเออมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือเปล่าเปล่านะครับถ้าหากเรามองความเป็นจริงเนี่ยนะครับเขาก็อยากให้ประเทศเขาเจริญเขาก็อยากมีเงินมีทองแต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับเขาจึงต้องข้ามฝั่งมาเป็นแรงงานนะครับและบางคนนี่ก็มักใหญ่ใฝ่สูงคิดจะมาฟอกสัญชาติหรือจะมาเอาผัวไทยอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาผัวไทยแล้วอย่าเอาสันดานฝ่ายลาวเนี่ยมาปลูกฝังลูกหลานที่มันเป็นคนไทยนะครับเพราะอะไรล่ะครับมันก็กลายเป็นความเกลียดชังไงครับแทนที่เขาจะเกิดอะไรก็ช่างหัวมันสุดท้ายก็กลายเป็นหนึ่งในแนวร่วมที่ทำให้สองประเทศแหละครับเกลียดชังกันครับเพื่อนๆเพราะพอคุณไปคอมเมนต์ด่าเขาเขาคิดว่าเป็นคนไทยเขาไม่เคยคิดว่าเป็นคนลาวนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาป้อนความคิดเห็นที่สองสปปลาวมีโรงไฟฟ้าหลายกว่าประเทศไทยสงสัยสาวไทยอิสาสาวสปปลาว <laughs> เขาย่อมต้องมองว่าเราอิจฉาเขาอยู่แล้วนะครับเพราะเขาถูกปลูกฝังมาแบบนั้นครับเพื่อนๆรัฐบาลลาวเนี่ยนะครับเขาเป็นห่วงเรื่องการที่ประชาชนของเขาเนี่ยโยกย้ายถิ่นฐานมาเป็นคนไทยเพราะมันทำให้เขาเนี่ยเก็บภาษีได้น้อยลงครับเพื่อนๆเขาถึงต้องสร้างความเกลียดชังด้วยการใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ ทำทุกอย่างไม่ว่าจะอวยประเทศไทยในเชิงเปรียบเทียบสปปลาวหรือด่าประเทศตัวเองแล้วก็ให้คนลาวที่รู้ภาษาไทยนะครับหรือเขาอาจจะพิมพ์ด้วยภาษาไทยกันเองนะครับต้องบอกก่อนว่าเขามีปฏิบัติการ ไอ โอ ทำแบบนี้คนไทยไม่รู้หรือชาวลาวที่ย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยไม่รู้ก็สนุกสนานแห่ คอมเมนต์ด่าเขาด้วยนะครับคิดว่าคนลาวเนี่ยแหมภาคภูมิใจที่การไปด่าเขาหรือไปทำคอนเทนต์ด่าเขาหรอครับไม่มีหรอกนะครับเพราะอะไรเพราะเขาถูกฝังให้ภูมิใจในความเป็นลาวนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ดังนั้นมันจะอดอยากจะกันดานช่างหัวมันนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเออไม่ควรรับผู้อพยพชาวลาวเข้ามาอยู่หรือแรงงานลาวนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็พอมันเข้ามาก็สร้างปัญหาความเกลียดชังจริงๆเนี่ยนะครับไม่ต้องคบกันนะดีที่สุดมันก็ได้ไม่ต้องมาเกลียดเราเราก็ไม่ต้องมาเครียดกับพวกมันนะครับ <laughs> งามไส้ประสาทกูจะเสียความคิดเห็นที่สามแค่ไฟดับชั่วคราวชาวไทยทำเป็นตื่นตระหนก <laughs> แหม กูบอกตรงๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับพวกมึงอะลาวต้มลาวกันเองครับเพื่อนๆไอ้นั่นก็คนลาวมาทำคอนเทนต์แล้วก็ไอ้คนลาวนะครับก็มาพิมพ์คอมเมนต์นะครับไอ้พวกที่เป็นแรงงานทำงานอยู่ฝั่งไทยต้องบอกก่อนว่าคอมเมนต์มากมายเนี่ยอุ้ยคนลาวมันไม่ได้เจริญขนาดนั้นมันไม่ได้มีโทรศัพท์กันทุกบ้านนะครับในชนบทห่างไกลตัวเมืองหลวงหรือเมืองรองใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อนๆสิบห้า ยี่สิบกิโลเนี่ยไม่รู้ว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็พอมันข้ามฝั่งมาเป็นแรงงานยังไม่พอสิบวันสิบห้าวันขอเบิกเงินไปซื้อโทรศัพท์ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนความคิดเห็นที่สี่ตามติดชีวิตชาวสปปลาวอยู่ตลอดสงสัยชาวไทยอิจฉาชาวลาวอยากเกิดเป็นชาวลาว <laughs> หนักเลยกูคราวนี้ เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับมันก็มีแต่ลูกลาวหลานลาวที่มาคลอดมาเกิดมาเติบมาโตเนี่ยมันใฝ่ลาวมันอยากกลับไปอยู่สปปลาวนะครับเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องแจกจ่ายสัญชาติหรืออนุญาตให้มันเข้ามาเรียนแล้วก็มารอคอยการฟอกสัญชาติกันนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็มึงมาแต่ละประเทศเนี่ยนะครับบอกตรงๆนะครับอยู่ไม่นานอยู่นานเนี่ยนะครับมึงก็เป็นห่วงเป็นใยไฟไอ้ประเทศที่อดอยากลำบากกันดารพ่อแม่อุตส่าห์อพยพข้ามมานะครับจะได้มีความเจริญจะได้ฉลาดนะครับ <laughs> จะได้ไม่โง่ก็ยังทำตัวโง่นะครับโอ้โหกว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาดูได้จากอะไรล่ะครับลูกหลานต่างด้าวพม่าลาวเขมรเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเวลามีปัญหากันเรื่องตามแนวตะเข็บชายแดนรีบออกมาคอมเมนต์บูลลี่ด้อยค่าด่าทอคนไทยด้วยภาษาไทยนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับเห็นใจเขาอย่างนั้นอย่างนี้ในขณะที่มันจะมายึดแผ่นดินบ้านนี้เมืองนี้นะครับกูก็งงเหมือนกันนะครับว่ามึงจะเอาแผ่นดินกูไปทำไมนะครับลองเอาไปได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นว่าก็ต้องไปกันดารเหมือนพวกมันอีก โอ้ตายแล้ว เกิดเป็นลูกต่างด้าวถือบัตรประชาชนคนไทย ก็ยังง้อใฝ่บ้านพ่อบ้านแม่ตัวเองอยู่นะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้ ถ้าเกิดประเทศไทยถูกยึดไปเนี่ย ไม่มีที่ไหนพวกมึงอพยพไปอยู่แล้วนะครับ <laughs> มึงรอกินข้าวต้มเกลือพรพ้นได้เลยนะครับโอ้หนักเลยกูคราวนี้ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมินกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงทุกท่าน และท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ประสาทกูจะเสีย